ให้เป็นคนแบบนี้นะฮะตุ้มมง ไปจับใครเข้ามา
ไม่ตั้งใจเลย พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนแม่งแล้ว ไม่ไปแล้ว
อ๋อ จะประท้วงไม่ไปเรียน ตุ้มมงพ่อถามหน่อยลูก ตุ้มมงอ่ะเรียนป .4 มากี่ปีแล้วลูก
7 ปี
7 ปี
หนูยังไม่อยาก
เด็กอะไรเรียนป .4 มา7 ปีแล้วยังไม่จบเลย
ก็หนูไม่อยากออก
ทำไมถึงไม่อยากออก
หนูติดพันคุณครู
ติดพันคุณครู นะจุกยังไม่รู้จักหัวเลยนี่จะมีเมีย
ก็พ่อไม่ตัดให้หนูอ่ะ
โทษพ่อเหรอ
พ่อต้องจัดพิธีเอาผ้ามาสวดตัดจุกหนู ไอ้หลวงพ่อตัดตรงเดชหนูไม่อบาย
พ่อถามหน่อยตุ้มมง เวลาตี 4 ตี 5เนี่ยเวลานอนพักผ่อน ทำไมไม่นอน ทำอะไร
อ้าวหนูก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย และทำไมไปออกตอนตี 4 ตี 5ฮะมันใช่เวลาหรือไง
คนมันไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะยังไง
มันก็ หมอก็จะว่างตอนนั้นเยอะไง
ออกกำลังกายอะไรมีหมอด้วย
เอ้าก็หมอนวดไง หมอคลายเส้นน่ะคลายเส้นน่ะเราออกกำลังกายมันตึงอ่ะ พ่อจะไปออกกำลังกายไหมล่ะ ถ้าพ่อไปอ่ะพ่อต้องเอาค่าครูไปด้วย 1,499 บาท
รู้ดีอย่าให้รู้นะมึงพาน้องๆไปด้วย
หนูไม่ต้องพาไปหรอกมันมีรถมันก็ไปของมันเอง ไอ้พวกกันเนี้ยไอ้พวกกันเนี้ย
พูดถึงใครอย่าไปพาดพิงคนอื่นนิสัยไม่ดี
ไม่ต้อง ไม่ได้ว่าพวกกันนี้อย่างเดียวด้วย
พวกคนไหนด้วย
พูด ถึงตาคนนู้นด้วย
เดี๋ยวตะป๊อกนะ
ใช่
นี่ลุงข้างบ้านพาไปมาใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่บอกเขาพาหนูไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยว
นี่พ่อเห็นอย่างนั้นนะ
ทำไม
ทำไม
รวม3 ชั่วโมงไง
นี่เขาอึดทนนานขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาขึ้นเตียงไม่ไหว
เอาหลังอะ ไม่ต้องไปเสียตรงเสียตังค์กันนะฟรีๆก็มี
ก่อนนะตุ้มมงนะ เดี๋ยวพ่อจะถามน้อง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในบ้านหลังนี้
ถามเลย
และถ้าหากว่าตุ้มมงเป็นคนผิด เราได้คุยกันยาวแน่ตุ้มมง นิสัยเสียใหญ่นะ